สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Properties นะคะ วันนี้ค่ะโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านหรูสไตล์โมเดิร์นนะคะ ที่บ้านหลังนี้นะคะเขาเป็นที่แบบว่าโอ้โห Amazing กับวิวมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวและที่สำคัญนะคะวิวนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยจะค่ะจะเป็นวิวของ lake ในโครงการด้วยค่ะ เป็นบ้านนะคะที่ติดกับสระในโครงการค่ะคุณผู้ชม ตื่นเช้ามานะคะ ได้รับบรรยากาศดีๆ ต้นไม้สูงใหญ่ แล้วก็เห็นวิวของสระน้ำในโครงการด้วยค่ะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในโซนของตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านวังตาลค่ะ เป็นโครงการใหญ่เลยนะคะ ใกล้กับสนามบินเพียงแค่ 15 นาที 8.8 กิโลเมตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ การเดินทางจะไปยังโซนห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าก็ประมาณ 10 กว่านาทีเท่านั้น 8 กิโลค่ะ แล้วก็บิ๊กซีแมคโครนะคะ ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเอง 3 กิโลเมตรเท่านั้น และที่สำคัญค่ะ หากผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านที่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินะคะ ในโซนของอำเภอหางดงเนี่ย ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็ใกล้เพียงแค่ประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารศาสตร์ค่ะ โรงเรียนสาธิตนานาชาติเชียงใหม่ โรงเรียนปัญญาเด่น แล้วก็โรงเรียนนานาชาติลานนานะคะ ถือว่าใกล้กับทุกแหล่งการค้า แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติเลย และบ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ถึง 164 ตารางวาเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอย 319 ตารางเมตรนะคะ คุณผู้ชม ฟังก์ชันของบ้านเขาเนี่ยจะมาทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ บรรยากาศนี่ถือว่าดีมากๆเลย ส่วนรายละเอียดในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะ โบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์และบ้านสวยๆ ส่งตรงจากช่องเราค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชม ส่วนของถนนในโครงการค่ะ กว้างถึง 10 เมตรเลย รถสวนกันได้สบายมากๆนะคะ ตัวบ้านของเราจะถูกออกแบบมาเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ คุณผู้ชม ด้านหน้าบ้านก็จะตกแต่งด้วยโทนสีขาวดำนะคะ คุณผู้ชม ส่วนบ้านค่ะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านหลังหัวมุม ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ติดกับบ้านใครนะคะ ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม รั้วกำแพงของเขานะคะ สูงประมาณ 3 เมตรกว่าเลยค่ะ คุณผู้ชม ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็คือรั้วสูง คนที่อยู่ด้านในบ้านเนี่ยก็จะได้รับความเป็นส่วนตัวด้วย ส่วนประตู ทางเข้านะคะก็จะเป็นประตูบานสไลด์โครงเหล็กนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้เราก็ติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีต้นไม้อยู่ทางด้านนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมค่ะ เข้ามาทางด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางประตูของประตูช่องเล็กนะคะ ที่เผื่อเราสามารถเดินเข้าแบบได้สะดวกสบายเลย ค่ะขอเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในของสวนหย่อมด้านหน้าบ้านค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นสนามหญ้าค่ะ พื้นของโรงจอดรถนะคะ จะทำจากวัสดุพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ ส่วนของโรงจอดรถนะคะ ถ้าเป็นไซส์อีโคคาร์เนี่ยโบดูแล้วเนี่ยเราสามารถจอดชิดๆกันได้อะเรียงกันถึง 3 คันสบายๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็สามารถจอดรถในโรงร่มเนี่ยนะคะ ก็ประมาณ 3 คัน ด้านนอกนะคะ เผื่อมีเพื่อนฝูงมีญาติมาเที่ยวหานะคะ ยังสามารถจอดชิดๆกันได้อีก 2 คันรวมแล้วเนี่ย 5 คันยังได้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านข้างบ้านก็จะเป็นพื้นที่สนามหญ้าค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นที่สามารถที่จะปลูกอะไรเพิ่มเติมได้ แต่ตอนนี้โบก็มองว่าตอนนี้ที่ปลูกไว้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าพื้นของหญ้าปกติ แล้วก็มีของต้นไทรเกาหลีปลูกไว้ให้ดูแล้วก็ดูสะอาดสบายตามากๆเลยค่ะ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเชื่อมเดินไปยังในส่วนของด้านหลังบ้านค่ะ ซึ่งก็จะมีแผ่นทางเดินค่ะ คุณผู้ชมที่เราสามารถจะเดินเชื่อมไปชมในส่วนของวิวเลคของสระได้เลย เดี๋ยวโบพาคุณผู้ชมนะคะ เดินตรงมายังด้านนี้เพื่อที่เราจะได้เห็นด้านข้างบ้าน แล้วก็สามารถเห็นว่าวิวทะลุกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะสามารถเดินเชื่อมมาเผื่อถ้ามีเพื่อนฝูงมาเที่ยวหาแล้วอยากมาปาร์ตี้ก็ไม่ต้องลัดในตัวบ้านเลย เราสามารถเดินข้างบ้านมาที่ตรงสระว่ายน้ำตรงนี้ได้นะคะ ซึ่ง Amazing มากๆเลย ตรงนี้ก็โหพอเข้ามาแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้เห็นเลยว่าวิวต้นไม้สูงใหญ่ร่มรื่น ซึ่งค่อนข้างหายากมากๆเลยนะคะ บ้านที่มีวิวแบบนี้ แล้วเราก็จะได้วิวของ lake ในโครงการที่เป็น lake ใหญ่เลยค่ะ ด้านหน้าบ้านก็จะมีของดอกบัว ตอนนี้ดอกบัวกำลังเปล่งบานสวยเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านของหลังบ้านนะคะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เวลาเรามีแบบบาร์บีคิวกับครอบครัวนะคะ เล่นน้ำเนี่ยเห็นวิวแบบพาโนรามาเลยค่ะสระว่ายน้ำนะคะ จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ ยาวอยู่ที่ 8 เมตรค่ะ คุณผู้ชม ลึก 1.2 จนถึง 1.5 นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในบ้านกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ตรงโรงจอดรถนะคะ เชื่อมมาทางด้านนี้ก็จะมีสเต็ปบันไดขึ้น 1 ขั้นนะคะ เข้ามาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับชั้นวางรองเท้าเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ built-in ไว้ให้สวยงามเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถใส่ได้เป็นแบบว่า 30-40 คู่เลยนะคะ โอเคค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีสเต็ปบันไดอีกหนึ่งขั้น ตรงประตูทางเข้าก็เป็นประตูบานไม้สักขนาดใหญ่เลย ซึ่งประตูทางเข้าของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ digital door lock ค่ะ สามารถใช้แบบรหัสนะคะ หรือคีย์การ์ดนะคะ เข้ายังตัวบ้านได้เลยค่ะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นเลยว่า โอ้โห บ้านนะคะ โปร่งโอ่โถงมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะถูกออกแบบมาเป็นสไตล์แบบ double volume นะคะ มีฝ้าเพดานสูงถึงประมาณ 6.5 เมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้จะเป็นโซนของ dining area นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะถูกตกแต่งนะคะ ด้วยกระจกรอบทิศทางเลย เราได้รับแสงธรรมชาตินะคะ เข้ามายังตัวบ้านได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ทั้งหลังนะคะ เราติดตั้งผ้าม่านโปร่งแสงไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ผ้าม่านกันแสง UV นะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถจะเห็นบรรยากาศแบบว่ารอบทิศทางเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของ dining area ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ ได้เห็นวิวด้านข้างบ้าน แล้วก็ส่วนด้านนี้ด้วยเช่นกันค่ะ โบจะให้คุณผู้ชมได้เห็นวิวเลย นี่ก็จะเป็นวิวสวนด้านข้างบ้านนะคะ มีกระจกบานใหญ่ค่ะเห็นแบบโอ้โหโปร่งเหมือนเราอยู่แบบ สไตล์รีสอร์ทเลยนะคะ เชื่อมมาตรงด้านนี้ก็จะเป็นโซนของ living area ค่ะคุณผู้ชม โซนของ living area นะคะ ถูกออกแบบมาไว้แบบสวยมากๆเลยรองรับนะคะ ตรงโซนของโซฟาเนี่ยรองรับได้ถึง 6 ท่านเลยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็ติดตั้งตัวของเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบฝัง4ทิศทางไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ด้านผนังตรงนั้นนะคะ ก็เป็นมุมของชั้นวางทีวีนะคะ built-in ไว้ให้สวยเลยค่ะ คุณผู้ชมด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของ living area นะคะ กว้างแล้วก็โปร่งโอ่โถงมาก เวลาเรานะคะ พักผ่อนกับครอบครัวนะคะ ได้เห็นบรรยากาศด้าน lake ตรงนี้นะคะ โอ้โห ตรงนี้นี่ถือว่าสุดๆไปเลยค่ะ คุณผู้ชม เห็นบรรยากาศตรงเนี้ยคือเหมือนเราได้มาพักผ่อนเต็มที่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉลียงนะคะ ที่เชื่อมจากของ living area ค่ะ ก็จะมีตัวของเก้าอี้นะคะ เราสามารถที่จะรับประทานอาหารตรงด้านนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ จิบชาจิบกาแฟด้านนี้ค่ะ เห็นบรรยากาศนะคะ ต้นไม้สูงใหญ่เลย เชื่อมเข้ามานะคะ เดินเข้ามาทางด้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวโบพาชมโซนของห้องครัวกันก่อนเลยนะคะ มุมของห้องครัวค่ะ ก็จะออกแบบมาเป็นอันนี้จะเป็นครัวยุโรปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับทำอาหารเบาๆค่ะ คุณผู้ชม ตรง island ของเขาก็จะเป็น top หินแกรนิตสีขาวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวของ shelf เก็บของไว้ให้เรียบร้อยเลย ตรง pantry ครัวนะคะ built-in ไว้ให้สวยงามเลยค่ะ คุณผู้ชม สีจะออกเป็นแนวสไตล์สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ออกโทนมินิมอลค่ะ ตรงนี้ก็จะมีตัวของเตาไฟฟ้าไว้ให้นะคะ มี hood ดูดควันค่ะ ด้านใต้นี้ก็จะมีตัวของเตาอบเอาไว้ทำเบเกอรี่นะคะ built-in ไว้ให้ครบพร้อมเลย มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานนะคะ 1 หลุม เวลาเราล้างจานตรงนี้เราก็ยังได้เห็นวิวสวนด้านหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ตัวของไมโครเวฟก็มีตัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของตู้เย็นก็จะเป็น side by side ค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 คิวนะคะ ก็ถือว่าใหญ่เลยค่ะ เชื่อมมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น shelf เก็บของนะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำของที่อยู่ชั้นล่างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาเป็น powder room ค่ะ ก็จะไม่มีโซนเปียกนะคะ มาพร้อมกับตัวอ่างล้างมือ แล้วก็โถสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นของแบรนด์ American Standard ตกแต่งไว้สไตล์มินิมอลเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดนะคะ ก็ built-in ไว้ให้สวยเลย สามารถเก็บข้าวเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถัดมาค่ะ โซนของครัวหนักๆ ครัวไทยนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวไทยค่ะ ห้องครัวไทยก็ออกแบบมาให้แบบลงตัวเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ เราเปิดเข้ามาเราก็จะเจอกับตัวเคาน์เตอร์นะคะ มีเตาแก๊สนะคะ อันนี้ทำกับข้าวหนักๆได้เลย มี hood ดูดควันให้ครบค่ะ ใต้ซิงก์ก็มีที่เก็บของนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างจานไว้ให้ถึง 2 หลุมเลย พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไว้เป็นโซนของวางเครื่องซักผ้านะคะคุณผู้ชม เดินเชื่อมออกมาค่ะ ด้านนอกนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างนะคะ ส่วนชั้นหนึ่งนะคะ เขาก็ยังมีห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างด้วยค่ะ อันนี้ก็สะดวกสบายสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ก็ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเลยค่ะ คุณผู้ชม ห้องนอนนี้หรือจะเป็นปรับ adapt เป็นโซนของห้องทำงานก็ยังได้นะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็จะพบกับโซนของอันนี้ห้องนี้เรายังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ ก็ตรงเนี้ยที่โบยืนอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะวางเป็นโซนของเตียงนอนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ห้องนี้เขาก็ยังมีกระจกช่องแสงนะคะ เข้ามายังตัวห้องได้ดีเลยค่ะ มีแสงธรรมชาติเข้ามาตรงผนังตรงนี้เราก็ built-in นะคะ เป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ โต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆนะคะ ด้านบนก็ติดเครื่องปรับอากาศแบบแขวนไว้ให้ค่ะ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นของ walk-in closet ขนาดเล็กนะคะ ก็ built-in ไว้ให้สวยเลยค่ะ ไปยังถึงขอบเพดานเลยนะคะ ห้องน้ำค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เดินเข้ามาแล้วค่ะ โซนของห้องน้ำเนี่ยก็มีพื้นที่ที่ลงตัวเลยค่ะ มีอ่างล้างมือ แล้วก็ของโถสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นของแบรนด์ American Standard ติดตั้งกระจกเงานะคะ บานสูงเลยค่ะ ส่วนผนังนะคะก็จะออกเป็นกระเบื้องแกรนิโตเคลือบลายหินอ่อนสีขาวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ลงมาทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนเปียกนะคะ เราติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นค่ะหลังนี้นะคะ ตรงนี้ก็ติดตั้งกับตัวกระจก temper กั้นไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของชั้น 2 กันค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นบันไดนะคะ ตรงนี้ค่ะบันไดจะเป็นวัสดุคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ปิดผิวด้วยไม้หน้าแข็ง แล้วก็ราวจับบันไดก็จะเป็นไม้หน้าแข็งเช่นกันค่ะ ตรงทางขึ้นบันไดนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นวิวนะคะ มีกระจกช่องแสงนะคะ เข้ามายังตัวบ้านนะคะ แทบทุกมุมเลยค่ะคุณผู้ชมโอเค ขึ้นมากันตรงนี้นะคะ เราแทบจะบ้านหลังเนี่ยทุกมุมเนี่ยแทบจะสามารถแบบ เป็นมุมถ่ายรูปของคุณผู้หญิงได้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ฟังก์ชันของชั้น 2 ค่ะ คุณผู้ชมเขาจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ 3 ห้องน้ำด้วยกัน พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถงนะคะที่อยู่ชั้น 2 แล้วก็ตรงเนี้ยเราสามารถมองลงไปข้างล่างได้นะคะ เห็นวิว เห็นตรงโซนของ dining area แล้วก็เราอยู่ข้างบนเนี่ยเราสามารถพูดคุยกับคนที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบฝังสี่ทิศทางไว้ให้เรียบร้อย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงของโบมองว่าพื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะวางเป็นเก้าอี้โซฟาเล็กๆ เอาไว้นั่งผ่อนคลายตรงนี้เป็นมุมของชิลๆอีกมุมหนึ่งของขั้นบนได้ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นของโซนห้องนอนห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ได้วิวด้วยนะคะ กระจกช่องแสงค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะอยู่ทางด้านหน้าบ้านค่ะ ทุกห้องนะคะก็จะ built-in ไว้ให้สวยครบพร้อมเลยค่ะ มาพร้อมกับเซตเตียงนอนตรงนี้จะเป็นเซตเตียงนอนไซส์ 5 ฟุตนะคะ built-in ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ของห้องเนี้ยเขาก็ยังมีตัวของระเบียงนะคะ ด้านหน้าบ้านด้วยนะคะ ทุกห้องนี้ก็จะมีระเบียงเล็กๆน่ารักน่ารัก ตรงนี้เราสามารถที่จะวางต้นไม้เล็กๆนะคะ วางกระถางดอกไม้แล้วก็โต๊ะกาแฟเล็กๆตรงนี้ได้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ built-in นะคะ ชั้นวางทีวีไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนี้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบแขวนนะคะ ของแบรนด์ไดกินค่ะคุณผู้ชม เดินมายังด้านนี้ก็จะเป็นโซนของ walk-in closet นะคะ ซึ่ง walk-in closet เนี่ยก็ built in ไว้ให้เป็นรูป L shape เลย มีลิ้นชักเก็บข้าวเก็บของไว้เรียบร้อยเลย ส่วนห้องน้ำของเขาก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะออกแบบสไตล์คล้ายกันเลยนะคะ กับห้องนอนชั้นล่างค่ะ อ่างล้างมือนะคะก็เป็นของแบรนด์ American Standard แล้วก็โถสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ ถัดเข้ามาทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนเปียกนะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower แล้วก็ตัวกระจก tempered glass เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมค่ะ ออกจากห้องนอนห้องแรกชั้นบนกันแล้วนะคะ มายังด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของห้องนอนห้องที่ 2 ค่ะที่อยู่ชั้นบนนะคะ ห้องนี้ค่ะก็มีพื้นที่ขนาดที่กว้างขวางเช่นกันค่ะคุณผู้ชม เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซนของมุมชิลๆนะคะ เอาไว้นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก่อนเข้านอนได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีกระจกนะคะ ที่เราสามารถได้เห็นแบบว่าวิวสีเขียวๆนะคะ รอบทิศทางเลยค่ะ ส่วนเตียงนอนเป็นแบบ built-in นะคะ เป็นเตียงนอนไซส์ 5 ฟุตค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงนะคะ built-in ไว้วางโคมไฟไว้ให้ 2 ฝั่งเลย ส่วน เครื่องปรับอากาศนะคะก็จะเป็นแบบระบบ ของแบรนด์ไดกินนะคะ เป็นแบบแขวนปลายเตียงค่ะ ก็จะเป็นมุม built-in เอาไว้นั่งทำการบ้านนั่งทำงานเล็กๆนะคะ แล้วก็ built-in ตรงชั้นวางทีวีไว้เก็บข้าวเก็บของก็ติดมีทีวีติดผนังไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนมุมด้านนี้นะคะคุณผู้ชม ก็จะเป็นโซนของ built-in walk-in closet นะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บข้าวเก็บของแต่ขอประทานอภัยทีตอนนี้มีของค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำประตูบานสไลด์ค่ะ เข้ามาแล้วโซนของห้องน้ำก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ อ่างล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์เราใช้เป็นของแบรนด์ American Standard มีกระจก temper กั้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ของโซนเปียก ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องนอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนของ Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินเชื่อมนะคะ ไปยังห้อง Master Bedroom แล้วก็ตรงนี้เราก็ยังได้เห็นวิว คือโบชอบบ้านหลังนี้มาก ๆ เลยที่เขาเนี่ยได้เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโบเปิดให้ดู ได้เห็นวิวแบบว่ารอบด้านเลยนะคะ วิวสีเขียววิวต้นไม้นะคะ ดูแล้วมันร่มรื่นสบายตามาก ๆ เลย เปิดเข้ามาแล้วนะคะห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ของห้อง Master Bedroom เนี่ยเข้ามาโซนแรกก็จะเป็นของ Walk-in Closet ขนาดใหญ่เลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่มีเฟอร์นิเจอร์มีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ สามารถจุเสื้อผ้าได้แบบเต็มที่เลยเป็นรูป L shape นะคะ built in ไว้ให้ครบพร้อมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ส่วนห้องน้ำของเขาก็จะเป็นประตูบานสไลด์ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่เลย ห้องน้ำนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เวลาเราอาบน้ำนะคะโอ้โหชิลมากเลย เห็นวิว lake เห็นวิวสระนะคะ มีต้นไม้สูงใหญ่นะคะ ให้ร่มรื่นน่าอยู่ ตรงนี้อ่างเป็นพื้นที่ของ อ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำก็โอ้โหขนาดใหญ่เลยนะคะ เวลาเราแช่ทำสปานะคะ ผ่อนคลายเห็นวิวนี่ enjoy มากๆเลยนะคะ พื้นที่โซนเปียกนะคะ ก็มีกระจก temper กั้นไว้ให้นะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ แล้วก็ของบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นโซนโถสุขภัณฑ์ค่ะ แล้วก็อ่างล้างมือนะคะ built in counter ไว้ให้เรียบร้อย เราใช้เป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ ค่ะ ถัดมาค่ะเป็นโซนของมุมพักผ่อนกันแล้วนะคะ ซึ่งมุมพักผ่อนนะคะ ก็เป็นห้องที่น่าอยู่มากๆเลย เราได้เห็นวิว lake วิวสระนะคะ แล้วก็วิวต้นไม้สูงใหญ่เลยค่ะ ตรงด้านนี้เรา built-in ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ เตียงนอนก็จะเป็นเตียงไซส์6ฟุต ข้างเตียงเนี่ยก็จะมีที่วางโคมไฟนะคะ ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนปลายเตียงค่ะก็ built-in นะคะ ชั้นวางทีวีแล้วก็โต๊ะทำงานนะคะ หรือตรงเนี้ยเราก็จะทำเป็นแบบว่า โต๊ะทำโต๊ะเครื่องแป้งหรืออะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านห้องนอนนี้นะคะ เปิดกระจกเลยเข้าไปเห็นวิวบรรยากาศแบบกว้างๆเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ของระเบียงเนี่ยก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นจุดที่แบบโอ้โหผ่อนคลายน่าอยู่มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถเห็นวิวนะคะ แบบเต็มที่เลยค่ะ เขียวขจีเห็นสระน้ำด้วย ชุ่มชื่นร่มรื่นน่าอยู่มากค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะโบมองว่าน่าอยู่มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมได้เห็นทั้งวิวต้นไม้แล้วก็วิวของ lake ในโครงการด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ เข้ามาพร้อมกับเนื้อที่ดิน 164 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 319 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันของบ้านจะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำด้วยกัน ส่วนโซนนะคะก็ทำเลที่ตั้งเนี่ยถือว่าทำเลดีเยี่ยมเลยค่ะ จากสนามบิน 8.8 กิโลเมตร 15 นาทีเท่านั้น ใกล้กับบิ๊กซีแมคโครแล้วก็ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าก็ 10 กว่านาทีเองค่ะคุณผู้ชม และในโซนนี้นะคะก็ยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ หากท่านไหนค่ะ สนใจที่จะติดต่อนัดชมนะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะ อยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ @ Kumuang ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบก็ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะสวยบ้านสวยๆ ส่งตรงจากช่องเรา แล้วก็หากท่านไหนค่ะมองหาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมในจังหวัดเชียงใหม่ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ www.kumuangproperty.com สำหรับวันนี้โบและทีมงาน Kumuang Property ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ